นี่เป็นถนน เฉลิมบูรพาชลทิต เป็นถนนที่ สวยที่สุดถนนที่ เลียบทะเลที่สวยที่สุด ไม่รู้ในประเทศหรือเปล่าแต่คิดเท่าที่เห็นมา มันสวย ดูแล้ว สุดยอดเลย
หลังจาก 600 เมตร คุณจะถึงจุดหมายปลายทางของคุณ
จุดหมายปลายทาง จุดชมวิวเนินนางพญา สวยมากเลยถนน โอ้โห ขี่สักรอบหนึ่งค่อยลงมาถ่าย
หลังจาก 300 เมตร คุณจะถึงจุดหมายปลายทางของคุณ
ถึงแล้ว
นี่ไงก็จอดไปสิ จอดไปสินะเออจะไปไหน เออ
ปลายทางอยู่ด้านขวาของคุณ
ไปกลับรถไปแล้วขึ้นไปคืนไหม กลับรถขึ้นมาแล้วก็วนขึ้นไปคืน หาที่จอดไปสิ ทำไมเป็นคนแบบนี้